สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้เช้าวันที่ยี่สิบสอง ฝนตกจ้ะ อากาศก็ดีดีเนาะ มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็สิมาตัดปลีกล้วยเนาะจ้า ไปแจกหมู่กินอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ ฝนตก ปลีกล้วยหลายจ้ะ อันเล็กๆน้อยๆเฮาเสียดายเฮาก็จะตัดไป มีดบ่เข้า นี่จ้ะ ก็มีอันน้อยอันใหญ่เนาะจ้ะ แล้วเราก็ปนกัน แล้วสาวตุ๊กตาก็สิตัดลงไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วค่อยขึ้นมาเก็บ ทางนั้นก็มีเนาะจ้ะ อยู่ล่างก็มี แล้วเราก็สิไปเบิ่งข้าวนำเนาะจ้ะ ฝนตกถูกบ่ ซุ่มญ้อนบ่จ้ะ ต้นไม้ก็หญ้าคลุม ปลีกล้วยก็หลายจ้า แต่กี้มีหมู เราก็ตัดให้หมูนะจ้ะ อันนี้ก็คือสูงแท้ล่ะ จะถึงบ่ เดี๋ยวเด้อจ้า จ้า ได้อีกแล้ว ปีที่สี่นะจ้ะ เราก็จะย้ายไว้นี่ล่ะ เอาคุมาใส่เอา อันนั้นกำลังแตกออกอีกจ้ะ ที่บ้านเพิ่นอั่น เพิ่นขายอันละสิบบาทนะจ๊ะ แต่เราก็แจกกันกิน เอาไปหมกใส่กบใส่ไก่แซ่บเด้อจ้ะ หยวกกล้วย เอ้ย ปลีกล้วย เอาไปหมก นี่อันนึง น่ะ โอ้ ปกติสาวตุ๊กตาก็สิตัดกิ่งออกมานำบัดนี้ อันนี้สิได้ย้ายออกจากต้นไผ่เนาะจ้ะ เอ้า โอ้ยฝนตกแฮงจ้าเบิ่ง น้ำขังไร่นาเลยจ้ะ น้ำขังออเจาะแอแจะแล้วถือเขาเฮาพอดีเลย นี่จ้ะ นี่ข้าวสาวตุ๊กตาก็ได้ถืกน้ำแล้วจ้า มื้อนี้สาวตุ๊กตาสิได้มาตัด มีดมีดมันบ่เข้าเนาะ อันนี้มันยังบ่สุดเนาะ หมดแล้วบ่คือจั่งเห็นอยู่ มีฮอยคนมาเอาแล้วเนาะจ้ะ ฮอยเพิ่นมาตัดเอา ตัดเอาสองปีนี้เนาะเพิ่งตัดไป นี่เราก็ บ่ได้เอากุญแจมาเปิดประตูฝั่งนาเจ้าของเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาเก็บบักพริกผักอีตู่ไปหมกหน่อไม้เนาะ นี่ บักพริก ไปใส่หมกหน่อไม้เนาะจ้ะ คำละหน่วย พริกดิบ กินกับไส้กรอกคือจะแซ่บ อีกแล้ว พริกดิบ ดกดก ดกจริงๆ อันนี้เราจะมาเก็บผักอีตู่อยู่นี่เนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งพริกดิบ มื้ออั่นอิหยังเกาะ มื้อเฮ็ดไส้กรอกบ่รู้เนาะว่ามันมีของตา เราบ่ได้มาเก็บไปกินกับไส้กรอก ป๊าด พู้นน่ะ บักพริกบ่ได้มาให้จักเทื่อ ขนาดนาใกล้ใกล้กัน มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็สิมาเก็บเอา บักพริกอันนี้ก็แซ่บ ยอดอีตู่ ใบแมงลัก เด็ดเท่าใดหั้งป่งเด้อจ้านี่ เด็ดให้มันแตกเนาะ แล้วมันก็ป่งเด้อทุกคน ยิ่งเด็ดยิ่งป่ง หลายหลายพู้น หลายคัก มันเกิดเองเนาะ เดี๋ยวใส่หลายหลายมันหอม ใส่หลายแซ่บหลายวะเนี่ย อืม อันนี้เป็นสระ สระเลิกมาก อื้อ เหี่ยหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้อีกเกินสะอ่อน มันงาม ใส่หมกปลา อื้อ นี่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันป่งเนาะ พู้นน่ะ มันเยอะเกิน พอแล้ว เดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิพาไปเบิ่งนา อันนี้นายายเนาะ นาตา อันนี้สระ เดี๋ยวให้เบิ่งนาสาวตุ๊กตา คลิปนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศนาให้เบิ่งจ้า ปกติเราจะลงทางนี้ แล้วทีนี้อั่นมาเก็บผัก ก็เลยมาลงทางนาตา บ่ได้เอากุญแจมาแม่มีปลาน้อยบ่ ตกมือลงสาซะเลิกๆนี่ ผักอีตู่พ่อใหญ่มีทุกแก่ ผักอีตู่ตามีทุกแก่ทุกแนว อื้อ มื้อนี้ก็มี เกิดเองมันเคยเกิดเนาะ มันสิมา มันมา เจ๊ ฮะ เสียงหมา พอตาไล่มัน ฝนก็ริน เสะเสะนี่เขาเฮา ก็งามอยู่จ้าหญ้าบ่มี มีน้อยๆนี่เนาะหม้องนี้เฮาหลกเอา หม้องนั้นหนาก็ค่อยหลกมาสามเอาหม้องนั้น หยอดเอา หยอดแต่เพิ่นไปหว่านใส่ตรงนั้นให้เนาะมันเป็นโนนเพิ่นย้านมันบ่เกิด มันก็ดีเฮาจะได้หลกมาสามอันที่มันบ่เกิดเนาะจ้ะนำขอบๆนี่ ดีที่เพิ่นเพิ่นหว่านให้เนาะเพิ่นหว่านเพิ่นหยอดแล้วเพิ่นก็หว่านนำ ยามมันสาวตุ๊กตาก็สิอีกจักหน่อย พอหลกสามนี่คือเฮาสิมาหลกเองเนาะจ้ะมาหลกสาม หมาก็ยังมาอีกอยู่จ้ะมันได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไก่ตะคึง อันนี้ตาหว่าน มันกำลังเกิดนั่นของตากำลังสอดเนาะ ทั้งหว่านทั้งหยอด กำลังเกิด เฮ้ยหญ้าไร่นี่ มันจะหลาย ทุกคนหญ้าคือหลายแท้ ไร่นี่ <laughs> บางหม้องก็บ่มีเนาะ เกิดดีอยู่จ้านั่น แม่เฮาหยอดเอาเฮาบ่ได้หว่าน นั่นจ้าเกิดหมดแล้ว เกิดดีอยู่ หญ้าก็เกิดดีข้าวก็เกิดดี อันนี้มันคือหยังนี่ จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวตุ๊กตาในเด้อจ้าฝนรินแล้วสาวตุ๊กตาสิกลับแล้วจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะจ้า สวัสดีจ้า